เฮ้ยมีตัวไปว่ะพี่
แน่นอน แผนเดียวกันอะ
เนี่ยมันมาสลิงเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
มันมาแผ่นเดียวกันเราเลย
เอาไง
งั้นเราลงลงไฟฟ้าไหม
ลงไฟฟ้าเอาปะ
ไฟฟ้าก็มี ไฟฟ้าไม่ต้องไฟฟ้าก็มีนะ
เก็บของก่อน
มันไปแล้วสองตัว ไปสองตัวแล้วตรงสลิงสามตัวตีหนึ่งอ่ะไปตรงสลิง
เวลามันไปฟาร์มมันจะต้องแตกเราฟาร์มตรงนี้แล้วปล้นแล้วโหนสลิงไปปล้นไหมล่ะ มันเผลออะ
โรงไฟฟ้าไม่มีตัวนะ
หูฟังไม่รู้จะเอาหูฟังอะไรดีที่มันเสียงมันดีๆหน่อย
ตรงนี้เลย ตรงนี้ ไหนวะ
มีสเปซอยู่ในนี้ เราจะไปปล้นมันก่อแก้วไหม
ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องมาปล้นเรา
ปราบนี่ให้หมดก่อนแล้วเรา
แต่ผม
เราข้ามไปก่อแก้ว มันต้องแยกกระจายกัน
ถูก
ปราบของแน่ๆ
แต่เราต้องรวมเป็นกลุ่มไปกิงมันนะ เราไม่แตก
กวาดต้อมไหมเว้ย
เซ็งเลยแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งปล้นเลยมีแต่ เอสเอ็มจี
วิ่งช้างไว้นี่วิ่งช้างวะ อัพเกาะก่อนนะได้เกาะสามแล้ว ขึ้นเกาะสี่แล้ว
ยังไม่มีเกาะเลย
โอ้ยมีแต่ เอส เอ็มจี
กระเป๋าก็ไม่มี เต็มแหละ ไม่ของได้น้อยอย่างวะ
พี่นานชุดพี่นานชุดใหม่สวยนะชุดนาจา
ลิโป้ลิโป้
พี่โป้ไม่สวยพี่
เฮ้ยได้เกาะสามแล้วไปอัพเกาะหน่อยนะ
มีพีสี่ศูนย์ในโรงรถเนี่ย
มีกระเป๋า ได้แล้วเฮ้ยเป๋าสอง โอเคเลย
โอ้โหไม่มีปืน เอ อาร์ เลยอะกระสุน เอ อาร์ ก็ไม่มี
เนี่ยพี่ เอ็ม หนึ่งสี่พี่ หนึ่งสี่ในโรงรถเนี่ย เยอะสกาเนี่ยสกาที่จะมีในโรงรถสองโรงเนี่ย มี เอ็ม หนึ่งสี่กับสกาเฮ้ยใครอัพเกาะตรงนี้ไปแล้ววะ
ผมอัพไปแล้ว เจอก่อสามพอดี
ไปยังพี่พร้อมยัง
ไม่มียาสักกล่องเนี่ยเนี่ยพี่มีสกาในโรงรถเนี่ย
ปวดเกาะแก้ว
เอ หกสิบ ดีกว่า
ตึ๊ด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  กระเป๋าหนึ่ง พร้อมยังพี่พร้อมยัง
โอ้สีปืนโคตรแจ๊ดเลย
โอ้ยเซ็งเป็ดไม่มีของอะไรเท่าไหร่เลยไปไปที่อื่นปะ
ผมยังไม่มีพยาบาลสักกล่องเลยนะ
มีสองกล่อง
มีกล่องเดียว ระเบิดลูกหนึ่งกระสุนหกสิบนัด เอส เอ็ม จี ร้อยสิบนัด
ไปปล้นก่อแก้วพี่ไปปล้นก่อแก้ว
เจะมันจะไปเดี๋ยวมัน
ปล้นมันที่ก่อแก้วพี่
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ยอยู่ไหน ตายดิมาไม่ตัวเดียวอ่ะ
มาวิ่งผ่านหน้าผ่านตา ระวังเพื่อนมันนะพี่
แค่ล้ม
ไม่ต้องปล้นละปล้นเต็มที่ละอิ่มละ คือตามยิงเรากิน
อ๋อเหรอ ไม่ไปแล้วใช่ไหม
โอ้ผม
ผมได้ไปปล้นได้ละตอนนี้ผมมีแรงปล้นละ
เออ
ไปเดี๋ยวไปปล้นต่ออีก
ผมยิงแกตายเลย
เพราะ ตามอุตส่าห์ยิงผมหน้าที่รูท โอ้ลืมกดปืน กระเป๋าสามอะ เกาะหนึ่งหมกหนึ่ง เอ๊ะว่าแต่เราจะตายวงไหมนี่ เดี๋ยวเราก็ต้อง
วงอยู่โรงไฟฟ้าพอดี
เราก็ต้องสลิงกลับ
ใช่พี่ แต่แถบนี้มันน่าจะฟาร์มไปหมดแล้วแหละ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแค่แถบนี้พอ ก็เป็นไปได้
เพราะมันลงมาจากทางนี้
ใช่ฟาร์มมานี่ขึ้นไปนู่นแหละ ไปเลยไปเลย ไปเอทักเฟสเหรอผลลิงเหรอ
วง วง วงกำลังบีบมันต้องไปแถวบันไดไอ้สะพานแน่เลย แต่เราจะกลับมาสลิงไม่ได้อะดิเอาแล้ว
ใช่พี่ ไม่งั้นก็น่าจะไปฝั่งนู้น ไม่แล้วก็ข้ามสลิงไป คนละตัว
ตรงนี้มีของอยู่มอน
มีศพพี่ มีศพแล้ว
กระเป๋าสองบ้านนี้มียามี
มันมาปะทะกันพี่ มันมีศพ
ส่วน เอส เอ็ม จี มี
พี่วงมาแล้ว
มันปะทะกันไปแล้ว
ตรงไง
วงมาพี่เราต้องไปแล้วเดี๋ยวตายวงอีกเรา
ป่ะ โอ้โหมีศพตรงนี้ก็เอาไม่ได้ อย่างนี้ผมก็จะไปโดนมันพอดีทีนี้
โอ้สามสิบกว่าตัว สองตัวไม่ลดเลย
ส่วน เอส เอ็ม จี
ตัวนี้มีร้อยเก้าสิบครับผม
ร้อยเก้าสิบ
เอ อาร์
เอ อาร์ เนี่ยดูพี่
เอ อาร์ มีร้อยสี่สิบ
มีร้อยสี่สิบ
ผมเนี่ยมีสามสิบสี่นัด
ตามมาเอาที่ผมมาแบ่งไป
มาที่ผมด้วยแม็กนึงไป
หมดเกลี้ยงเลยผมยังไม่เจอกระสุน
ใคร
เออาร์
ให้ให้ให้ผมทิ้งตรง
เลย
ใครไม่
กลางเนี้ย ขึ้นไปทางโรงไฟฟ้านะ
ใช่ใช่พี่ อันนี้มันวิ่งช้าอย่างวะมันหนักมันหนักชุดเหรอวะ
เอาปะโถเอ้ยกินจะเสร็จอยู่แล้วดันกดวิ่งก่อน
<laughs> รีบจัดเนี่ย
รีบ รีบ
ระวังหัวแตกนะพี่ผมหัวแตกว่าเห็นว่านั่งแดกอยู่ดีๆเหี้ยตั้ม ยิงโอ้โห เอาตามมา ไปหนึ่งแม็ก
พี่
ทำเสียบเสียบหูฟังกับคอมหรือเสียบกับไอ้นั่นน่ะ กับคอมใช่ไหมหรือใช้ ยู เอส บี
ใช่พี่กับคอม
กับคอม
ไม่พี่ผมเสียบไม่สุดไงไอตัวแจ็คมัน
เราไม่ เราไม่เข้าไปหาอะไรโพชินอกกับพี่โรงไฟฟ้ามันไม่มีของแล้วนะ
เสียบสุดไม่ได้
ไม่เรามาแค่หลบคนเฉยๆไง จะไปโพชินอกใช่ไหม
เข้าไปดูบ้านแอลนี่ก่อน
แต่รถไฟฟ้าเมื่อกี้เรามามันไม่มีคนไงเราจะซุ่มไม่ใช่หรอ
วิ่ง ฟาร์ม
จะซุ่มหรือจะโต้อะ
บนโพชินอกเข้าโรงงาน ไม่มีของแล้วอยู่นี่ก็มีแต่ปืนกระสุนหายหมดแล้ว กระเป๋าสอง
ตามเอากระสุนหน่อยไหม
ก่อนหนึ่ง
เอาไปนู่นเหรอ
ฟาร์มะ โอ้เล่นไม่ได้หรอกจับก็ไม่มีกระสุนก็ไม่มีฟาร์มะ
ตอนนี้นี่ของนี่ มีดีอย่างเดียวคือเกราะ
เออมีเกาะสาม สิบ หก สิบเจ็ดตัว นี่ได้กระสุนเพิ่มเงี้ย
เอ๊ะม่อนไปไหนอ๋อม่อนไปนู่นเหรอ ตรงนี้ฟาร์มกันไปกันยัง น่าจะของหมดแล้ว
เฮ้ยมีตัวยิงมีตัวยิง
อีกมาได้ไหม ไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยเจ็บเสียงว่ะ ไอ้เหี้ยเออโทรศัพท์ดันกลับหัวเมื่อกี้เกือบตาย
มันยิงจากฝั่งไหนผมฟังไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออฝั่งโรงงานหรือฝั่งไหนวะ เฮ้ยใครใช้จะเสีย
ไม่มีไม่มีผมไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ยิงเลย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ตรงอยู่ตรงไหน เอาผมเจอแล้ว
โอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งเข้ามาในนี้เลย
สองตัวสองตัว
โอ้ไอ้วอลปิดไว้แม่งยังโดดเข้าไปอีก
มันน็อกไปตัวหนึ่งพี่มันน็อกไปตัวหนึ่ง
มันอยู่ในข้างในอ่ะ
สองตัว ตัวเป็นคอมมิชชั่นแล้ว
ชาร์จพี่ต้องชาร์จแล้ว
อุตส่าห์เอาไอ้ เอาไอ้วอลปิดไว้แล้วนะ
ล้มล้มล้ม แตกแตกแตก
เยี่ยม
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในเลย พี่ปิดไอ้วอลปิดมันขังมันไว้น่ะ มันดันวนเข้ามาได้ก่อน มีอยู่ข้างในอ่ะตัวหนึ่ง ในส้วมอ่ะในส้วมเลย นี่แหละในนี้แหละ เตะระวังมันสวนออกมาแล้วมันมีลูกซองนะ
ใครมีระเบิดบ้าง
ทิ้งระยะห่างไว้
มีเกิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีระเบิด
มันมีกี่ตัวพี่
ตัวเดียวตัวเดียวข้างในน่ะ
อุ้ย โอ้โชคดีเฟียงระเบิด ไม่งั้นยิงกูตาย
ช่วยอีกได้
นี่
เดี๋ยวพี่นันไม่ต้องปั๊มเลือดก็ไม่ต้องพี่
ครับ
ไม่ต้องพันเลือด
โอ้ยสาปิดไอ้วอลไว้สองหน้าต่างเนี่ยมันโดดเข้ามาทันปั๊บเลยพอดีเลย
คุณครับคุณครับ
airdrop ร่วงไหนเมื่อกี้
หลัง
ไอ้ห่า
นี่มีเก็บเสียงพี่
โอ้สไน
มันลงมาจากนู่นโรงไฟฟ้า
ผมอยากได้ยา
ขอ เออาร์นะ
นี่พี่นันเก็บเสียงเอาไปเลย
เต็งเต็งเป็ดเลย
อุ้ยชิบหายกดปิดชีวิตเปลี่ยน
เอาพี่เหลือหกตัวแล้ว
โอ้ผม พี่มีก่อสี่ตรงเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ก่อสี่เต็มอันเลยเนี่ย
โอ้เอา ตั้มใช้เกาะอะไรตั้มเก็บไปก่อน
ผมก่อสี่แล้วพี่
โอเค เอ๊ะเกาะอะไร
กดซี
กดสี่ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าหมดแล้วไง มันฟังเสียงมันไม่ได้ยิน
เนอะบอกอยู่ในห้องน้ำตัวนึงขังไอ้เอาไอ้วอขังมันไว้ในนั้น
กระเป๋าสามกระเป๋าสาม
ปิดไว้มันโดดเข้ามาทัน อย่างนั้นพี่ไม่ตายหรอกนะถ้ามันโดดมันดันโดดเข้ามาปั๊บลูกซองซัดเลย เปลี่ยนปืนไม่ทันเพราะถือถือไอ้วออยู่
อัพเกาะขาวใครเกาะพังใครเกาะพัง
อัพเลยพี่อัพเลย
ไม่ไม่ไม่ผมเกาะดีอยู่อ่ะเอ๊ะเกาะอะไร
อัพอัพอัพเลยอัพเลย
ผมยังผมยังเต็มอยู่พี่อัพพี่อัพเลย
เต็ม เต็มกันหมดเต็มกันหมด
เอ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 อัพไป
ตั้มไปอัพเลย
อัพแล้ว
ไปขึ้นป้อมเลย ขึ้นป้อมมันอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ขึ้นป้อมดีกว่าพี่
ถ้าขึ้นป้อมได้ขึ้นป้อมเลยพี่
ห้าตัวขึ้นป้อมมาเบิร์กว่า
โอเค มติว่าไงก็ว่างั้น
จะปืนใช้แบบ
ผมกลัวมันจะมีตัวดิ
เช็คเช็คเลย ปืนชาร์จวิ่งขึ้น น่าจะยัง เหลือห้าตัวแล้ว
เออเออมันมีวิ่งขึ้นมาแล้วพี่
ขึ้นป้อมขึ้นป้อมคนนึงขึ้นป้อมเลยขึ้นป้อมเลยคนนึง
โอ้โอ้ด้านข้างด้านข้าง
ตั้งป้อมป้อมตั้งป้อมป้อม
ขวาก็มีขึ้นป้อมเลย
ตั้งวิ่งหาเลย
ฝั่งลงมีมีมีคนน่ะเตะซัด
ตาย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 
ตรงไหนวอลเนี่ยพี่ตายยัง
ยังยังยัง
ล้ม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 แล้วล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เดี๋ยวลบลบลบ
อยู่ตรงบ้านไอ้นี่ตัวหนึ่งพี่
ขึ้นป้อมเลยขึ้นป้อมเลย
แป๊บนึง
มันมีตัวหนึ่งนะพี่เอนะอยู่บ้านนั้นอ่ะ
มันมันมันกินยามันมันยิงยาให้กันแล้ว
ตายตายตาย
เหลือบนบ้านสองตัว
โอ้โอ้โรงพยาบาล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 มีตัวข้างหลัง
พี่นันพี่นันมันอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
เตะปั๊มยาดิเตะ ยาหมดแล้วเหรอ ปั๊มอีกปั๊มอีก
มันเลื่อนไปนะเมื่อกี้เนี่ย
มีสองตัวอยู่บนบ้านอ่ะ
บนบนบ้านบนบ้านมีตัว
เอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
ตายแล้วตัวข้างหลัง
ใช่
ตายแล้วตายแล้วหลัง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 ตั้มหลังหลังพี่ยิงนะ
งั้นผมดันเลยนะ
เฮ้ย
ตัวมาสองตัวเนี่ย
ใช่ป่าวะมันมีสามตัวนะมันเหลือสามตัวนะทั้งหมดอ่ะ
มีเยอะมีเยอะพี่ในนั้นในบ้านมีเยอะ
ล้ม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 หนึ่งจะมาล้มหนึ่ง
เดี๋ยวผมผมขอไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง เฮ้ยไป
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
แม่งติด
เหลือบนบ้านอีกหมดยัง
ติดบันไดบ้าน ติดบันไดบ้าน
ระวังระเบิดด้วย น่าจะหมดเลยตัวหนึ่งคนละตี้กัน
อีกตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ใต้อุโมงค์อ่ะ ใต้อุโมงค์มีเปล่า อุโมงค์อุโมงค์ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
จะคืน
ห้องใต้ดินเห็นไหมแต่ลงไปเบิ้ง
อาจจะเป็นไปได้พี่เพราะวงมันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
เอ๊ะระวังถังแดงนะเอ๊ะระวัง
อ้าวไอ้เชี่ย กูปาก็ยังติดอีกเนาะ
เสียงระเบิดใส่ตัวเองไง
บ้าบอจริง
ยิงถังหน่อยเกะกะ
เออแล้วมันไปไหนวะเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ข้างใต้นี้ป่ะพี่เอ๊ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะ
งั้นก็มีฝั่งโรงงานแหละวงยังใหญ่อยู่ยังกว้างอยู่
ไม่พี่วงมันบีบมาแล้วนะ
ซุ่มอยู่บนหลังคานี่เปล่าวะ
ไม่ มันยังมีเวลาให้วิ่งไง งั้นก็อยู่บนบ้าน
ผมว่ามันอยู่ในบ้านนี่หรือเปล่า
บ้านใหญ่เนี่ย
ก้อนอยู่ในบ้านนี่แหละไม่หลังไหนก็หลังนึงแหละ
อาจจะเป็นหลังนี้ก็ได้เนี่ย
ไอ้หลังเนี้ยแต่ไม่รู้อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
หลังใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
โอ้ไม่ได้หมอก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 
เฮ้ยพี่วงแล้วพี่ไม่ต้องลงก็ไม่ต้องขึ้นหรอกรอมันข้างล่างนี่แหละลงมามันก็ตาย ระเบิดใคร
เปิดตาม
เฮ้ยตัวมันไปไหนวะ
อ้าวโอเค
เอาไปเองได้หมด
ตาย มันหลบจนตายหมอก
อ้าวทำไมเครื่อง
บินบนฟ้าเปล่า